นะชัยบุญกระจ่าง
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่
เจ้านี้ครับ1 แอสซิสต์ครับมา เอาละครับไปกันต่อนะครับนี่มาไม่ครบครับแต่เล่นด้วยคุณภาพนะครับทางด้านนี่แหละครับทางด้านทีมงานศิษย์หลวงพ่อทองใบเอาละครับนี่แหละครับทีม FC ครับแพทย์ธนกรขยับขับเครื่องมาแพทย์ธนกรขยับออกซ้ายเอาละครับเก็บที่ทางด้านนี่แหละครับเอาละครับตรงนี้ยังไงตีบอลนี่ท่านจะตูน เอาละครับตายคุณอานนท์วางตาขึ้นมาจังหวะนี้ ออกหลัง ไป โอ้เอาละครับนี่ครับทางด้าน นะครับทางด้านที่ตายนะครับประธานน้อยดี เอาละครับนี่อย่างได้มือเช็คเพลงขึ้นมานะครับตามอธิวัฒน์วางตักมาที่ทางด้านเลเซลซ้ายแม่ลูกนี้ขยับเข้าในแล้วครับเป็นทางด้านเจ้าแบงค์แฮนด์บอล แฮนด์บอลผมไม่ต้องเถียงโอเค ไปกันต่อ เอาละครับตายคุณอานนท์นะตายคุณอานนท์ครับวางขึ้นมาจังหวะนี้ ลึกถึงด้านนี้นะครับพี่ตูนครับตูนน้อยดีครับขยับมาด้านขวาเอาละครับคนนี้ขยับเข้าในแล้วก็ไหลเข้ากลางมาที่ทางด้านกระตาไก่สดปั๊บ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 นี่นะครับ
สวย
ไหลเข้ากลางไปครั้งหนึ่งเอาละครับปีกออกซ้ายครับทางด้านต้อม
สวยสวยไปไป
แล้วเปลี่ยนแปลงมาที่กระตาลูกนี้โดนมงสกัดทิ้งเอาละครับเฮียแล้วเบสอัตพงศ์ยิงเบสอัตพงศ์เอาละครับลูกนี้มาที่ด้านมานะใช้มือกระจางถึงจะขยับโยกเข้ามาย้อนมาลูกนี้เอาละครับติดที่ไอ้ลูกกระถังขยับที่ตายคุณอานนท์แทงมาตรงนี้ปุ้ม ผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมครับของทางด้านนี่แหละครับทีมงานเอาละครับนี่แหละครับศิษย์หลวงพ่อ
เฮ้ยคู่เลยคู่เลยมาคู่เลยเฮ้ย
เอาละครับนี่นะครับนำทีมโดยท่านประธานเอนะครับสมศักดิ์บรรจงพินิจเอาละครับตายมาตรงนี้ตีทางด้านตูนน้อยดีคุยยังทิ้งออกมาให้ทางด้านนี่แหละครับแบงค์สารดินตีทางด้านนี่นะครับตัดทิ้งออกมาได้
หลังเข้าไปหลังเข้านะ
พักอกเอาละครับเป็นทางด้านนี่นะครับแม่แผนทรใหญ่กว่าเป็นทางด้านกระตาขยับ
ยืดยืดยืดทางมาทางมาทางมายืดมา
ธีรศักดิ์ขยับมาทางขวาลูกนี้ตายประธานวางออกซ้ายกระตาเปิดทัชจังหวะนี้ตายประธานเอาละครับกระตา ย้อนมาลูกนี้เอาละครับตัวน้อยดีตีบอลออกซ้ายให้ตั้มธีรศักดิ์ขยับมาลูกนี้แล้วก็ โดนตัดทิ้งออกข้างไปครับ ไปกันต่อนะครับทางด้านเจ้าต้อม ฝากที่ทางด้านแบงค์สารดินครับตีบอลย้อนไปที่กระตา
ใกล้ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วยืดหน่อยยืดหน่อย
เอาละครับต้องอามาริเซ่ลูกนี้บอลตกที่ทางด้านนี่แหละครับเอาละครับตั้งตัดทิ้งออกมาทางซ้ายออกข้าง ไป เอาละครับที มาด้วยสติสมัครเกอร์สับมือก็ได้หรือไม่มาแล้วจะจ้าครับยอมไปที่ตาทานยัดเข้ากลางมาตัวนี้ไม่ดีไปแล้วจากคุณนานตัดบอลได้มาแล้วก็สิงห์พูดลงไปแล้วก็มานี่ธนเจ้าเบสอัตพงศ์ของเราจับตาลูกนี้ก็ยังไม่ได้เฮ้ยไปไหนเบสไอ้เบสย้อนกลับมาโอเค เอาละครับไปกันต่อนะครับนี่นะครับออสที่แก๊สเอาละครับขยับมาที่ทางด้านเลยนะครับตาย ขยับมาที่ทางด้านนี้ครับเป็นบอล
ตักไปตักไป
เอาละครับนี่แหละครับใครจะเย็บรองเท้าได้แล้วก็ปากมาลูกนี้พี่ออสขยับมาที่ทางด้านต้อมดีนะถึงว่าต้อมใจมาขวาที่ทางด้านแพนเดอร์บอลมา
ตั้งไว้เอาไปตักไปตัก
สารวินจี้ไปหลังกลางต้อมทีละสักขยับมา
ตักไปตัก
ยอมที่ทางด้านนี้แหละครับแพนเดอร์บอลเอาละครับดึงโยกเอาละครับตรงนี้ยังไงไหลก็กลางพี่ออสเล่นง่ายๆครับ